คุณพ่อเป็นโรคเบาหวานความดันหัวใจทั่วไปแต่ที่เสียเนี่ยเสียด้วยโรคปอดอักเสบแป๊บเดียวเองเข้าโรงพยาบาลไม่เกิน2อาทิตย์อะเริ่มแล้วก็เสียเลยค่ะเลยไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นคุณพ่อก็เพิ่งเสียได้แป๊บนึงคุณแม่ก็มาตกกระไดอย่างเงี้ย ในบ้านเนี่ยจะมีคนเห็นบ่อยๆก็คือเป็นผู้หญิงใส่ชุดขาวคือบ้านหลังเนี้ยเปิดให้เช่าแรกๆจะมีมอเตอร์ไซค์วินคนแรกที่มาเช่าเขาบอกว่าเขาเห็นผู้หญิงชุดขาวอะ ห้อยหัวลงมาจากเพดานห้อง แล้วก็หล่นลงมานอนข้างๆแล้วก็บอกว่าขอนอนด้วยนะ
ซึ่งเรื่องราววันนี้เนี่ยผมไม่อยากจะเล่าเลยว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรแต่เจ้าของบ้านหลังนี้เนี่ยเพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อ10
อืม
วันที่แล้วครับ
คือเรารู้สึกว่าบ้านเนี้ยมีวิญญาณอยู่เขาอยู่กันเป็นโซนโซนโซนอ่ะ
ผู้ชายที่เห็นคืออยู่บนนี้
ใช่ห้องนี้ค่ะพี่เจ
ฮะแล้วมีตรงไหนอีก
อยู่ห้องนี้ แล้วก็มีผู้หญิงอยู่ที่ห้องนั้น เขาอยู่ตรงเนี้ยเลยอ่ะ
ทำไมเขาถึงมาอยู่ที่นี่ได้ไม่เข้าใจ
ใช่ ไม่รู้อ่ะเหมือนเคยมีคนชวนเขาเข้ามา
ทำไม
ก็เขาอยู่ที่เตียงอ่ะแล้วผมเขาก็ตกลงมาแต่เขามองอยู่อย่างเงี้ย